สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้มาอธิบายนะคะความแตกต่างนะคะระหว่างการใช้ indicator นะคะและไม่ใช้นะคะคือนะคะ นะคะถ้านะคะใครที่มี concept ที่ ไม่ได้ดู Overbought นะคะ Oversold Overbought คุณก็จะเห็นว่าอ๋อตรงนี้นะคะมันมีนะคะการ reject นะคะสมมติว่าเรายังไม่เห็นแท่งนี้อ่ะมันมีการ reject ราคามาแล้วมันขึ้นไปไม่ได้มันถูกกด sell ลงมานะคะ นะคะบางคนก็จะออกออเดอร์ sell นะลุงย้ำว่าบางคนนะคะก็จะออกออเดอร์ sell มีบ่อยครั้งที่เราออกออเดอร์ sell แล้วมันสะบัดขึ้นแบบนี้ นี่เห็นไหม มันทำให้เราขาดทุนนะคะ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรามี indicator อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราชื่อว่า Oversold Overbought เนี่ย ตัวนี้จะเป็น Overbought เนาะ ปริมาณซื้อมากเกินไปนะคะ มีกลุ่มก้อนเมฆสีแดงอยู่ด้านบนนะคะ มีสัญญาณ sell นะเห็นไหมแท่ง reject แท่งสีแดงตรงเนี้ยนะคะ ท่านสามารถออกออเดอร์ตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอออกออเดอร์แล้วเนี่ยมันสะบัดขึ้น เห็นไหมมันสะบัดขึ้น งั้นแสดงว่าคนที่ใช้ indicator ก็มีสิทธิ์ที่จะขาดทุนเหมือนกัน เพราะมันสะบัดขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยมันต่างกันก็คือว่าคนที่ไม่มี indicator เนี่ยนะคะ คุณอาจจะถูกลากยาว หมายถึงว่า ออเดอร์อาจจะถูกลากนะคะ ลากขึ้นไปแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่มี indicator อาจจะขาดทุนน้อยกว่านะคะ ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าการมี indicator จะช่วยลดการขาดทุนนะคะ จากขาดทุนเยอะๆเนี่ยพอร์ตโดนลากนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องโดนลากนะคะ ถามว่าคนที่ 1 เข้าออเดอร์ตรงนี้ผิดไหมไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดที่แต่ผิดเวลานะคะ คุณดูนะ เนี่ยสุดท้ายมันก็ลงนะคะ เนี่ยถ้าคุณออกออเดอร์ถูกเวลานะคะ ถูกเวลาตรงนี้นะคะ ราคามันก็จะลงเห็นไหมลงมาแบบนี้เลยนะคะ ลงมาแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการจุดออกออเดอร์นั้นมันไม่ได้ผิด แต่มันผิดตรงที่เวลานะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ